สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างเบนฟิก้าพบกับลิเวอร์พูลราคาต่อรองเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อหนึ่งลูกครึ่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมในรอบแปดทีมสุดท้ายเบนฟิก้าเตรียมเปิดสนามเอสตาดิโอดาลุสต้อนรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูลโดยเจ้าบ้านเบนฟิก้าภายใต้การนำทีมของเนลสันเวลิซิโมเต็มที่อยู่แล้วเพราะเป็นเกมแรกประกอบกับมาตรฐานในเกมเหย้าของทีมเองก็ยังคงสอบผ่านอยู่เพราะตลอด สิบสอง เกมหลังสุดของพวกเขานั้นแพ้มาแค่ครั้งเดียวทางฝั่งลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปคุณภาพทีมและชื่อชั้นดีกว่าอยู่แล้วแม้ว่าจะเป็นรองในแง่ของความเคยชินของสภาพแวดล้อมก็ตามทีดูแล้วลิเวอร์พูลเกมนี้น่าจะไม่ใช่เกมที่ง่ายเพราะเจ้าถิ่นเองมาตรฐานในเกมเหย้าก็ยังคงไปได้สวยดังนั้นเกมนี้เต็มที่น่าจะเป็นการเบียดเข้าวินซะมากกว่าทีเด็ดฟนงวันนี้รองกันเลยเบนฟิก้าสกอร์ดิคาดเบนฟิก้าเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลแค่ ศูนย์หนึ่ง ต่อกันที่คู่ที่สองระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแอตเลติโกมาดริดราคาต่อรองเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมในรอบแปดทีมสุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนทีมแอตเลติโกมาดริดโดยเจ้าบ้านแมนซิตี้ภายใต้การนำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลายังคงพาทีมเดินหน้าสานต่อผลงานที่ดีมาได้อย่างต่อเนื่องเกมที่แล้วก็เป็นการเก็บชัยมาได้เหนือเบอร์ลี่ซึ่งก็ทำให้ตลอดเจ็ดเกมหลังสุดของพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยทางฝั่งแอตมาดริดภายใต้การนำทีมของดิเอโกซิเมโอเน่พาทีมกลับมาเล่นได้เข้าที่เข้าทางต่อเนื่องคุณภาพในเกมรับก็ยังคงเสียกันยากเกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะอาราเบสมาได้ซึ่งก็ทำให้ตลอดแปดเกมหลังสุดของพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยดูแล้วเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เน้นเต็มที่อยู่แล้วแม้ว่าจะเป็นทีมไม่มีกองหน้าธรรมชาติก็ตามแต่ในท้ายที่สุดแล้วคาดว่าเจ้าถิ่นน่าจะเอาชนะไปได้ก่อนเพื่อกุมความได้เปรียบแต่สกอร์คงไม่น่าเกินแต้มต่อหรอกครับทีเด็ดฟนงวันนี้รองไปเลยแอตมาดริดสกอร์ดิคาดแอตมาดริดบุกแพ้แมนซิตี้แค่ สองหนึ่ง
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าและจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน